สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะฮะผมตอนนี้เราก็อยู่ใน ประการนะครับผม อยู่ใน แพร่กษานะครับผม ตอนนี้เราก็ จะออก เลาะเดินทางนะฮะจะไปยัง แถวแถวสามห่วงนะครับผม เข้าซอยลัดพิเศษนะครับโดยไม่ต้องเข้าไปวิ่งถนนใหญ่นะครับ เราจะเลาะตัดผ่านถนน อุณรีนะครับ เป็นเส้น เล็ก เดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้ากันเลยนะฮะ เข้ายังซอยอุดนะครับ บรรยากาศก็เหมือน ครึ้มเลยนะครับผมจะตกหรือเปล่าวันนี้ตกแรงไม่ตกแรงนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องไปนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ เป็นเส้นทางวิ่ง ลัดเลาะ ในเขตชุมชนนะครับ อันนี้วัดพุทธพนาราม เราจะออกซ้ายนะครับ สำหรับคนที่เคยมาก็ ถนนนี้ก็เป็นเส้นหลัก ผ่าน ไปยังเคหะพอดีนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องวิ่ง ถนนเส้น หลัก เส้นใหญ่เนาะ ก็จะวิ่งในซอย บรรยากาศก็ ช่วงวันธรรมดานะครับผมก็จะเงียบเหงาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เราจะออกซ้ายกันนะครับ ซ้ายนี้นะครับ ไปตรงนะครับ ไปตาม CBR ข้างหน้านะครับ ออกขวากันนะครับ ไป โอ้โหมืดเลยนะครับผมจะตกหรือเปล่าเนี่ยฝน มืดอยู่จุ่มเดียวนะครับ <laughs> ไปกันต่อนะครับ บรรยากาศชุมชนที่จะเข้าไปยังซอยเคหะบางปูนะครับ เราจะไปตรงกันต่อนะครับ บรรยากาศเงียบเหงาอยู่นะครับผม ก็แถวนี้จะมาก็จะครึกๆช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงระหว่าง เลิกงานนะครับ ช่วงนี้ก็ออกไป ทำงานกันหมดนะครับเงียบเหงา ร้านลาบก็ปิดนะครับ ปกติร้านลาบอยู่ตรงนี้นะผม ก็ปิด ข้าวมันไก่หาดตำสั่ง นี่ฮะบรรยากาศชุมชนเคหะ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกเส้นใหญ่นะครับ ตัดออกเส้นหลัก ที่จะวิ่งไปยัง บางปูนะครับ ออกตรงข้างหน้าโรงงานฟอกหนังเลยนะฮะ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับผมออกเส้นใหญ่แล้วนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ ยาวๆกันต่อนะครับ ตอนนี้เรา จะเดินทางไปยัง บางแสนสองนะครับไปเลาะ ริมทะเลนะครับผม หลังจาก ไม่เคย ไปนานนับปีนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน เยื้องๆกับวัดอโศกนะครับ บรรยากาศรถก็ มีอยู่พอประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอไปได้นะครับ โอ้โหปาดปุ๊บเลยนะครับคันนี้ นายแน่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นตรงไมอามี่กันนะครับผมจะเข้าไปยังบางแสนสองกันนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เลยนะครับผมถึงแล้ว ก็สังเกตไปรษณีย์นะครับผม แล้วก็เทศบาลตำบลบางปูนะครับสังเกต เราจะเลี้ยวตรงข้างปั๊ม บางจากนะครับ ซึ่งไม่เคยได้มานานเป็นปีนะครับ ไป เราไปเที่ยว เลาะ ข้างๆริมหาดกัน บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงไปพอประมาณเลยครับ เขาออกตรงไหนกันนะ ฝั่งนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิด ใช่หรือเปล่า ไม่ตรงนี้นะครับ ใช่เลย แถวนี้แหละครับ แต่เขาเอารถขึ้นยังไงตรงนี้ รถขึ้นตรงไหนกัน ทำไมไม่มีรถทางรถขึ้น ถึงแล้วนะผมตรงทาง เข้านะครับ แต่ว่าลงไม่ได้นะครับผมไปไม่ได้ลึก โอเค เดี๋ยวลงไปดูข้างในกันก่อนครับ